โอเค นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมแอดมินอุ้ยก็ จะมา <laughs> วันอาทิตย์นะครับ เพิ่งตื่นด้วย โอ้โห ตอนทุ่มหนึ่งไม่รู้จะนอนกี่โมงคืนนี้ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมานำเสนอในเรื่องของจริงๆแล้ว ไม่ได้เชิง What New นะครับ What New มันเป็นฟีเจอร์ใหม่ดีกว่า นะครับ เป็นฟีเจอร์ที่แฝงอยู่ใน คำสั่งเดิมนะครับ จริงๆเราเพิ่มมาได้สักพักหนึ่งแล้ว นะครับ คาดว่าหลายคนก็อาจจะชื่นชอบนะครับ เป็นตัว sweep นะครับ ซึ่งมันจะมาช่วยตัดปัญหาในเรื่องของ สำหรับ User ที่เคยใช้ ตัว Autodesk Inventor มาเนี่ย คำสั่ง sweep เนี่ยอย่างที่เราเข้าใจกันว่า เมื่อเวลาเรา ทำการ sweep เนี่ยเราจะต้อง generate ตัว cross section หรือว่าหน้าตัดที่เป็นโปรไฟล์เพื่อที่จะให้มันวิ่งตาม เส้นทางเดินหรือไอ้ที่เราเรียกว่า path เนี่ยนะครับ แล้วก็สั่งให้มันตัดไปตาม shape ที่เราต้องการ การที่จะทำแบบนั้นได้เนี่ยเราจะต้องเข้าใจรูปแบบของหน้าตัด แล้วก็ วิเคราะห์ในเรื่องของ cross section ที่จะเอามาวิ่งตามเส้น path ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ นั่นคือ Autodesk Inventor เนาะ จริงๆแล้วใน Inventor เนี่ยมันมีการประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างเลย ถ้าเกิดเราจะ sweep เป็น solid sweep ก็ได้ เพียงแต่ว่ามันก็จะมีวิธีการในการสร้าง sketch path ที่มันค่อนข้างที่จะ มีขั้นตอนที่เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็จะต้องทำการ วิเคราะห์ในเรื่องของการสร้างระนาบในการสเก็ตให้ดีด้วยนะครับ คราวนี้มาดูในตัว Autodesk Fusion 360 แล้วกัน ฟีเจอร์ใหม่ที่แฝงอยู่ใน คำสั่ง sweep เดิมเนี่ย มันชื่อว่า Solid Sweep นะครับ Solid Sweep เนี่ยจะมาช่วยตัดปัญหาในเรื่องของคนที่ไม่สามารถ generate cross section ได้ดี ผมใช้คำนี้ดีกว่านะครับ มันจะแบ่งเป็น 2 จำพวก user ที่สามารถอ่านแบบได้เขาเรียกว่า มีความชำนาญนะครับ จะสามารถทำการวิเคราะห์ในเรื่องของรูปแบบ หรือว่า โปรไฟล์ของ cross section ออกมาได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ sketch path เองก็ตาม โปรไฟล์หน้าตัดเองก็ตาม พวกนี้มันจะง่าย นะครับ แต่ถ้าเกิดสำหรับ user ใหม่ๆ ที่เขา เพิ่งจะมาใช้ซอฟต์แวร์หรือว่าเพิ่งจะหัดเขียนแบบนะครับ เราสามารถใช้วิธีการเนี้ยมาช่วยลดความยุ่งยาก ผมใช้คำนี้ดีกว่านะครับ ลดความยุ่งยากทำให้เขาเนี่ยสามารถวิเคราะห์หน้าตัดได้ ได้จากตัวรูปแบบของ shape ของ Solid เลย ก็คือสั่งให้มันวิ่งไปตามเหมือนกับเวลาเราใช้CNC เนี่ยแล้วก็เอา tool วิ่งตามแล้วมันจะตัดเป็น shape ไหนมันหลักการเดียวกัน เพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องสร้างตัว โปรไฟล์แล้วก็ก้อน Solid ขึ้นมาอยู่ดีนะครับ แต่ขั้นตอนมันก็อาจจะไม่ได้ซับซ้อน เดี๋ยววันนี้ผมจะสาธิตในขั้นตอนง่ายๆแล้วกันนะครับผม โอเค เอาเป็นทรงกระบอกแล้วกันนะครับ ในที่นี้ผมจะมีอยู่2 solid body นะครับ อย่างที่เรารู้ๆกันว่าตัวAutodesk Fusion 360 เนี่ยมันเป็นซอฟต์แวร์ที่เป็นคอนเซปต์ของ Top Down Design Concept เนาะนะเรารู้กันอยู่แล้วแหละ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปสร้างตัวทรงกระบอกขึ้นมาก่อน ซึ่งจะเป็นตัว body ที่ถูกตัดนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง sketch นะ แล้วก็ใช้ระนาบที่เป็นXY นะครับ คลิกลงไป ทำเป็นทรงกระบอกขึ้นมาปกติ โดยใช้คำสั่ง circle ธรรมดา center นะครับ 50 มิลลิเมตรแล้วกัน เล็กๆ แล้วก็ offset ขึ้นมานะครับ ใช้คำสั่ง sketch ในโหมดของ panel modify จิ้มที่เส้นนี้ดึงเข้ามานะครับ เอาสัก 3 มิลลิเมตรนะครับ ให้มันมีผนังหนา หรือว่าท่านใดจะเลือกใช้ shell ก็แล้วแต่ไม่ว่ากัน วิธีการประยุกต์ใช้ได้หลากหลายนะครับผม finish sketch ไป ผมก็ยังไม่ชินกับคำเขาเรียกว่าอะไร ปรับให้มันมาเป็น isometric view โดยวิธีการกด F6 ซึ่งใน Fusion มันทำมันไม่ได้นะ นอกจากว่าเราจะไปเซตให้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร customize command นะ แต่นี้คือเราที่ผมบอกผมจะชอบสอนในรูปแบบที่มันเป็นคำสั่งพื้นฐาน พอเวลาเราไปติดตั้งหรือว่าไปใช้โปรแกรมใหม่ๆ เครื่องไหนก็แล้วแต่เนี่ย เราก็สามารถรันได้ตามปกตินะครับ ไม่ต้องไปประยุกต์ใช้มาก ถัดมามา extrude นะครับ ให้ความหนามานิดนึงเลือกไปที่โปรไฟล์วงแหวนที่เราสร้างขึ้นมาแล้วก็ดึงขึ้นไป คลิกซ้ายค้าง drag ขึ้นไป เอา 75 แล้วกัน อันนี้คือ body แรก คราวนี้ใน body แรกผมจะเปลี่ยนสีเขาก่อน แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ซะด้วยนะครับ เป็น base body แล้วกันนะเปลี่ยนสีด้วย คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก appearance เอาเป็นสีเหลืองแล้วกันลากมาวางโป๊ะหนึ่งที หลังจากนั้นนะครับ ปิดไปก่อน ต่อไปลำดับถัดไปให้เราจินตนาการว่าเรามี tool หรือว่าเป็นตัว cutting tool อยู่อันหนึ่งจะให้มันวิ่งตัดนะครับ ในแนวไหน ในเบื้องต้นผมก็จะให้เขาวิ่งตัดลงไปตรงๆ ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเราอาจจะใช้คำสั่งสร้าง work plane แล้วก็สร้าง sketch ทำเป็นแนวตัดขึ้นมาแล้วก็ extrude อะไรพวกนี้มันก็ซับซ้อนอย่างที่ผมบอกนะครับ ซับซ้อน คราวนี้ผมจะมาใช้ sketch ที่อยู่ใน origin นะครับ เอาประมาณนี้แล้วกัน work plane ที่เป็น xy นะครับ เลือก sketch เลย ยกตัวอย่างผมจะให้ tool ของผมไม่เอา เอาเป็นแบบนี้ finish sketch ไปก่อน ด้นสดอะก็เลยต้องคิดหน่อย โอเค เดี๋ยวผมจะ offset work plane ขึ้นมา จากผิวนี้นะ ดึงขึ้นไป สัก20ให้มันลอยๆนะครับ แล้วก็ใช้ work plane เนี่ยเป็นระนาบอ้างอิงในการสเก็ต ผมจะใช้คำสั่งเส้นนะครับ หรือว่าใครจะใช้ rectangular ก็แล้วแต่ได้หมด สมมติว่ามันเป็น tool อย่างนี้ มากำหนด dimension ทีหลังก็ได้นะ ไม่ซีเรียส ดึงมาบรรจบกันก่อน แล้วก็ค่อยใส่ constraint นะครับ ผมจะ revolve บอกก่อนนะว่าผมจะ revolve ใช้ constraint perpendicular ตั้งฉาก แล้วก็ perpendicular ตั้งฉากเช็คนะครับถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่ามันมี constraint อยู่แล้ว โอเคนะ เปลี่ยนให้เป็น center line ใส่ dimension เอา 10 มิลแล้วกัน ใส่ระยะให้มันเลยมานะครับ ให้เลยขอบวงแหวนออกมา 35 กำหนดมุมนะครับกำหนดมุม ถ้าไม่สามารถ detect ตัวแกนกลางได้นะครับ เราอาจจะใช้คำสั่งลากเส้นขึ้นมาก็ได้ แล้วแต่ถนัด ผมลากเส้นสเก็ตขึ้นมาเลยวิธีการง่ายๆ แล้วก็ปรับเส้นนี้ให้เป็น reference line center line ด้วย ใส่ dimension นะครับจิ้มไปที่เส้น 1 เส้น 2ปุ๊บ เอาสัก45มุมตลาดเลย หลังจากนั้น finish sketch นะครับ revolve ให้เป็น new solid body ผมเอาตั้งชื่อใน body ให้เป็น tool นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีซะหน่อย เอาสีน้ำเงิน อ่ะ ลากโพสไป คราวนี้อย่าลืมว่าเรามี sketch plane ที่อยู่ตรงกลางผมเปิดขึ้นมาโชว์ครับ หลังจากนั้นเรามี tool body มี base body แล้วเราเดี๋ยวผมจะทำการสร้างตัว path sketch นะจะทำการสร้าง path sketch อันดับแรกง่ายๆเลย ไปที่ sketch นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ผิวด้านหน้าของทรงกระบอก เขาก็จะทำการเซตมาที่ normal work plane เราก็ใช้ระนาบนี้สเก็ตแล้วก็ตั้งลายลงมา สมมุติว่าผมจะให้ทิ้งดิ่งลงมาสักประมาณ 50 แล้วกัน ใส่ dimension เลย คราวนี้นะครับผมปรับเป็น isometric view ให้เห็นภาพ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะพวกเราดู เป็นแบบนี้นะ คราวนี้ ผมจะ finish sketch ก่อน finish sketch ก่อน ผมจะทำการสร้าง plane มาวางไว้ที่ปลายตรงนี้ วิธีการสร้าง plane ง่ายมากไปที่แท็บ panel ของ construction แล้วก็ไปที่ plane along path คลิกหนึ่งที แล้วก็จิ้มไปที่เส้นนะครับ แล้วก็ดึงลงมาให้สุดนะครับ เลือก distance เป็นแบบ proportional นะครับ เขาจะแบ่งเส้นเป็น4ส่วน กดโอเค หลังจากนั้นก็ใช้ plane ตัวนี้แหละ สร้างสเก็ตออกมา หลังจากนั้นนะครับ ผมใช้ arc center point arc นะครับ เอา center ตัวนี้ arc แล้วก็กวาดนะครับ ผมจะให้สวิงมาสัก60องศา นะ60องศา ตอนนี้คือเส้นยังไม่อยู่ตรงกลางเนาะเราก็ไม่ยากเลย ใช้คำสั่ง constraint ช่วย concentric นะครับ คลิกที่วงกลมที่เป็น arc แล้วก็วงกลมที่เป็นทรงกระบอกก็จะล็อกเข้า ให้มันcenter point ร่วมศูนย์กัน หลังจากนั้นเราจะได้แบบนี้ขึ้นมาหนึ่งอัน คราวนี้ผมจะให้เขา sweep ต่อลงมาสักหน่อย sweep ต่อลงมาสักหน่อยทำยังไงอ่ะ คลิกก่อน ไม่ยากอ่ะ finish sketch นะครับ เราได้ sketch 2 step แล้วนะ sweep ต่อลงมา คราวนี้ sweep ต่อลงมาผมต้องมีระนาบที่ตั้งฉากกับเส้นนี้ ถูกไหมผมก็ใช้ construction แล้วก็ plane along path มันจะไม่มีperpendicular กับ path นะครับ เหมือน Autodesk Inventor นะ เราใช้ตรงนี้ได้เลย คลิกหนึ่งแล้วก็ดึงมา เราจะปรับ distance type เป็น physical proportional ก็ได้ อันนี้ใช้ proportional ง่ายสุดนะ ดึงมาให้สุด ก็โอเค ทุกอย่างต้องตั้งฉากนะ ไม่งั้นเราทำแบบนี้ไม่ได้ ไปที่ sketch แล้วก็เลือกไปที่ plane นะครับ คราวนี้ผมก็ดิ่งลงมาเลย ทิ้งลงมาเลยปั๊บให้เลยนะครับ ให้สมมติให้เราจินตนาการว่า tool ของเราเนี่ยมันวิ่งไปในแนวไหนนะครับ แล้วก็สเก็ตให้มันได้ตามรูปแบบนั้น50ให้เลยนะครับ ให้เลย make sure สุดก็คือให้เลย ลักษณะนี้ยังไม่ต้อง fillet ไม่ต้อง fillet เลย นะครับไม่ต้อง fillet โอเค คราวนี้ผม finish sketch ไป เรามาดูกัน ผมมี3ส่วน 2ส่วนแรกคือ tool body มี base body แล้วก็ tool นะครับ2ก็คือตัวที่เป็น sketch path จะให้วิ่งตามเส้นสีดำๆอะไรที่ไม่เกี่ยวมันจะเซตเป็น construction นะครับ โอเคไหม หลังจากนั้นนะครับ ใช้คำสั่ง sweep เลย Sweep Sweep นี่นะครับปั๊บเขาจะมี type ให้เลือกเห็นไหมครับ เบื้องต้นเนี่ยไม่มี solid sweep นะ ถ้าแต่ก่อนนะครับ ตอนนี้มีเลือกเป็น solid sweep เขาจะให้เราเลือก 2 อย่าง body ก็คือแท่งสีน้ำเงิน path ก็คือตัวไหนเลือก select ถ้าเกิดบอกว่าเราจะให้ chain selection ก็ได้เบื้องต้นผมอยากให้เราเห็นภาพกันนะครับ ยังไม่ต้อง chain selection เราจะได้รู้ segment ของ sketch ที่เราจะต้องเลือก ผมเลือกเส้น 1 เส้น 2 เส้น 3 อย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ operation ให้เป็น cut orientation ผมให้เป็น perpendicular คือให้ตั้งฉากกับ alignment ของ path กดโอเค ได้แล้ว ง่ายไหม เห็นไหมครับ เราไม่ต้องมาคิดแล้วว่าเราจะต้องใช้ 3D sketch แล้วก็ project curve to surface แล้วก็ค่อยมา sketch เป็นวงกลมแล้วก็ sweep ซึ่งแบบนี้มันก็ถามว่าถ้าคนอ่านแบบหรือว่า generate cross section ได้ง่ายเนี่ย มันก็เข้าใจง่าย แต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่เพิ่งมาใช้ใหม่ ก็จะมองภาพขัดๆนิดนึงหรือว่ายังไม่ค่อยออกกันนะครับผม เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในปัญหาในเรื่องนี้ได้ เราจะ fillet หรือว่าอะไรต่อเนื่องก็อันนี้ก็แล้วแต่เราเอง เช่นผมจะ fillet ตัวนี้เพิ่มเติมให้มันไม่ตกขอบนะ ก็จิ้มไปที่ขอบเลยโชว์แล้วก็ดึงสักหน่อยปั๊บนี่สัก3 มิลลิเมตร เห็นไหมครับ แล้วแต่ชับหลังจากนั้นก็ เราก็จะได้แบบนี้แหละ เห็นไหมครับ มันก็จะวิ่งตาม tool ที่เราเลือกให้ ง่ายไหม เห็นไหมครับ ทุกอย่างก็คือตั้งฉาก มันเป็นสิ่งที่มันควรจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูติดตรงไหนก็สอบถามผ่าน inbox เพจมาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมแอดมินอุ้ยเพจสอนลงเขียนแบบเครื่องกล 3D CAD แล้วก็ YouTube Channel CAD Idol นะครับ ก็ฝากไว้ณที่นี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้ณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ